กฟผ.ดันการพัฒนาโครงการโซล่าลอยน้ำ 348 MW ที่จะสร้างความยั่งยืนพลังงานระยะยาวสำหรับประเทศไทย แต่มีเหตุผลอะไรที่ทำให้โครงการนี้สำคัญถึงเพียงนี้ มาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง ที่ทำให้เป็นโครงการที่มีคุณค่ามากขนาดนี้ โครงการโซล่าลอยน้ำนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์ การลงทุนในระยะ 5 ปีของกฟผ.ซึ่งเป็นการตอบสนองตามแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย ที่มีเป้าหมายในการเพิ่มสัดส่วนพลังงานหมุนเวียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการใช้พลังงานที่มาจากแรงดันแสงอาทิตย์ที่มีเป้าหมาย ในการผลิตไฟฟ้าจากโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำ รวมกำลังผลิต 2,725 เมกะวัตต์ในปี 2573 กฟผ.ได้เริ่มต้นดำเนินการในโครงการโซล่าลอยน้ำนี้ โดยเริ่มจากการเตรียมความพร้อมการดำเนินงานรองรับ โดยเปิดประกวดราคาก่อสร้างโครงการในแต่ละระยะแต่ก็ยังไม่สามารถประกาศผู้ชนะการประมูลได้ เพราะต้องรอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีก่อน ซึ่งมีโครงการที่รอคอยการประกาศผู้ชนะก็คือโครงการโซล่าลอยน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ระยะที่ 1 ที่มีกำลังผลิต 140 เมกะวัตต์ และยังมีโครงการอื่นๆ อีก 2 โครงการที่รอคอยการประกาศผู้ชนะด้วยคือโครงการโซล่าลอยน้ำเขื่อนภูมิพลระยะที่ 1 จังหวัดตากขนาดกำลังผลิต 158 เมกะวัตต์ และโครงการโซล่าลอยน้ำต่อเนื่องที่เขื่อนวชิราลงกรณ์ระยะที่ 1 ขนาดกำลังผลิต 50 เมกะวัตต์ ทั้ง 3 โครงการนี้คาดว่าจะจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์ ในปี 2570 รวมกำลังการผลิตทั้ง 3 โครงการ 348 เมกะวัตต์ และจะใช้เงินลงทุนประมาณ 14,000 ล้านบาท โดยกฟผ.ต้องการให้คณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบันอนุมัติการก่อสร้าง ตามนโยบาย Quick Big Win ก่อนที่จะทยอยก่อสร้างต่อไป กฟผ.ได้ดำเนินโครงการโซล่าลอยน้ำมาตั้งแต่ปี 2564 โดยเริ่มต้นด้วยโครงการที่เขื่อนสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีที่มีกำลังผลิตติดตั้ง 45 เมกะวัตต์ และเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ที่มีกำลังผลิตติดตั้ง 24 เมกะวัตต์ โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์สำคัญของกฟผ.ในการพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาด ซึ่งใช้แผงเซลล์แสงอาทิตย์ติดตั้งบนทุ่นลอยน้ำในอ่างเก็บน้ำของเขื่อน เพื่อลดต้นทุนการผลิตไฟฟ้า และทำให้ค่าไฟฟ้ามีราคาที่เหมาะสม ซึ่งจะช่วยลดการนำเข้าก๊าซ LNG ที่มีราคาแพงจากต่างประเทศ นอกจากนี้การติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์ใช้พื้นที่ไม่ถึง 1% ของพื้นที่ผิวน้ำในอ่างเก็บน้ำ ซึ่งไม่กระทบต่อการทำประมงการสัญจรทางน้ำ และยังช่วยลดการใช้พื้นที่ทางการเกษตรได้อีกด้วยทำให้โครงการนี้เป็นการใช้พื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่า กฟผ.ดำเนินโครงการโซล่าลอยน้ำนี้ด้วยความใส่ใจในทุกขั้นตอนตั้งแต่การวางแผนพื้นที่จนถึงการเลือกวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเช่นแผงเซลล์แสงอาทิตย์แบบ double glass ที่มีคุณสมบัติเป็นกระจกทั้งสองด้านช่วยป้องกันความชื้นซึมเข้าสู่แผงและยังมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ทุ่นลอยน้ำถูกผลิตจากวัสดุ HDPE High Density Polyethylene ซึ่งเป็นวัสดุเดียวกับท่อส่งน้ำประปาทำให้ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม และแผงเซลล์แสงอาทิตย์ ยังได้รับการติดตั้งให้มีความลาดชัน เพื่อให้แสงและออกซิเจนสามารถผ่านลงสู่ใต้น้ำได้ โดยไม่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำ หรือการดำรงอยู่ของสัตว์น้ำในพื้นที่ และยังมีส่วนช่วยลดการระเหยของน้ำ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของเขื่อน โครงการโซล่าลอยน้ำของกฟผ.ไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนเท่านั้น แต่ยังเป็นการลดความเสี่ยง จากการขาดแคลนพลังงาน และรับมือกับราคาพลังงานที่ผันผวนทำให้ประเทศไทย เดินเข้าสู่อนาคตที่มั่นคง และยั่งยืน ด้วยการผสานเทคโนโลยีพลังงานสะอาด และใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า พร้อมกับการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน และมีส่วนสนับสนุนในการบรรลุปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 โครงการนี้เป็นการเติบโตของประเทศไทย ในการใช้พลังงานที่มีคุณค่าและสะอาดทำให้ประเทศไทยเป็นเหมือนเมืองของพลังงานที่มั่นคง และยั่งยืน ทั้งในเวลาปัจจุบัน และในอนาคตทำให้ประเทศไทยเป็นเจ้าของพลังงานของตัวเอง และไม่ต้องขึ้นอยู่กับการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศอีกต่อไป แต่นี่เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้นยังมีข้อมูลอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเกี่ยวกับโครงการนี้ และการใช้พลังงานที่มีคุณค่าของประเทศไทย คุณคิดว่าประเทศไทยควรเติบโตไปทางไหนในการใช้พลังงานในอนาคต คุณมีความคิดเห็นอะไรบ้างเกี่ยวกับการใช้พลังงานที่มีคุณค่าและสะอาด มาถามตัวเองและแบ่งปันความคิดเห็นกันในกลางคนรู้จักกันได้เลย